อ๋อ วันนี้สิพาไปแลฟาร์มเป็ดกันนะ ฟาร์มเป็ดป้าจิว เนี่ย พาไปแลว่าเลี้ยงแบบไหนแบบไหน ไปชมกันเลยนะคะ นี่ขอสวัสดีกันนะคะ พามาแลในการเลี้ยงเป็ด ต้องตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าเสร็จแล้วไล่ข้าว พาไปให้เป็ดกิน ฟาร์มเป็ดนะคะ เนี่ยการนี่ไปเก็บไข่ไว้เอาเช้า กินวันหนึ่งสองหน ทั้งเช้าทั้งค่ำ เนี่ยกินวันหนึ่งก็เสียตังค์เนี่ย ตังค์ดำนี่ วันหนึ่งสอบหนึ่งก็แหละ แต่การเลี้ยงก็เลี้ยงยากกัน นี่ตอนนี้น้ำแห้งเลยนี่ สองบ่อสามบ่อน้ำแห้งจังแล้วเด้ แต่ว่าไข่มาก มีเป็ดอยู่ตอนนี้ก็สัก 200 กว่าตัว ไข่ตกอยู่ในเช้าหนึ่งก็ 180 ลูกตอนนี้นะคะ วันสองถังนี่แหละ นี่อันนี้ เก็บกัน เวลาล้างต้องดูแลดีเป็ดนี่ ถ้าดูแลไม่ดีเราให้กินยา เป็นหวัดก็ต้องให้กินยา หยอดยาในน้ำ ต้องเอาน้ำบ่อที่น้ำใสๆ ตักให้กินวันละสามโคม งั้นการล้างไข่เป็ด 300 ลูกก็มันล้างชาม 300 หน่วยนั่นแหละ นี่เลยพามาให้พี่น้องแล ก็น้อยๆ ของเป็ดโครงการก็ค่ะ ของเกษตรก็แม่พันธุ์พ่อพันธุ์แพงมากเลย ตัว 170 ใครต้องการเลี้ยงสั่งได้นะคะ
ไข่
สั่งได้เลยเป็ดนี่ เอามาแต่โด ส่งมาแต่แถวสุราษฎร์แถวนู้นแหละ ที่พี่ชายทำงานแถวนู้น แต่พี่ชายทำงานพัทลุง แต่สั่งมาได้ เกษตรก็ นี่เก็บวันหนึ่งก็สองถังค่ะ เนี่ย พอเก็บเสร็จแล้วก็ปล่อยของข้าวมากิน ต้องเก็บไข่ก่อน
เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมกันต่อ
ไข่มาก ไข่มันไม่เป็นนั่นซะแล้ว ที่จริงมันไข่เป็นกองย่อยๆ เป็ดมันมาก มันพาน
โอ้โห โคตรเยอะ
เจ็บเอวเก็บ
นี่ก็ไข่
พอเก็บเสร็จแล้วถึงให้กินได้นาน ให้กินข้าวต่อไป มันไข่แบ่งเสก นี่เสกนู้นยังไม่ได้เก็บทีนะคะ
เต็มถัง
นี่ไข่ที่ขอบปอปลาเพ่นี่ที่ไข่นี่ ไข่ถ้าไข่มาก พี่น้องไหนต้องการสั่งได้นะคะนะ เลี้ยงกันเลย นี่ไข่ตอนส่วนมากส่งไปเทพา ส่งไปจะนะ ส่งไปหลายๆ แห่ง
ตรงนู้นก็มีเป็ด
เทคนิคจะนะ
แบบเยอะมากอะ โอ้โห
ตอนนี้ไข่มากแล้ว สองถังเต็มๆ แล้ววันๆ หนึ่งอะนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ฟาร์มเป็ดนะทุกคน ไม่ใช่ฟาร์ม มันคือคอก เดี๋ยวพาไปทัวร์คอก สุดยอดมากทุกคนแบบ Amazing นี่ทุกคน
กับจะมั่ง
เธอจะอยู่คอยใคร หัวใจฉันเฝ้า ถามหา เฝ้า แต่รักการดา ปรารถนา เธอมาแนบกาย สองแขนยังเฝ้าคอยนา
ไข่แดงแบบน่ากินมาก
แขนว่างสี่ห้องหัวใจ แล้วเธอจะอยู่คอยใคร บอกได้ไหม ให้ฉันรู้ที ฉันยังเฝ้าคอย
เดี๋ยวมันจะมีไข่ที่แอบด้วยนะ
รักเธอเชื่อไหมคนดี
เดี๋ยวไม่ทันเราก็จะ
รักจนสุดชีวิตรักอย่างนี้ มานานแสนนานฉันยังเฝ้าคอยความหวัง ดังหัวใจต้องการหากเธอจะคิดสงสารขอ
อากาศก็สดชื่นมากทุกคน
รักดังเจตนา ต่อให้ ตาบานตา ได้ เชื่อไหมรักเธอเท่าฟ้า เอาอินพรหมเทวาเทวา ศักดิ์สิทธิ์ทั่วฟ้า มาเป็นพยาน หนุ่มนา คนนี้รักจริงใจยิ่งได้ โปรดสงสารอย่าให้ รักทรมาน ต้มตาลอยู่เพียงข้างเดียว เธอจะอยู่คอยใคร หัวใจรักสุดสวงเตียว รักแต่เธอผู้เดียวไม่แลเลี้ยวยิ่งใดไม่ ปอง จะมียิ่งอื่นหมื่นแสน สวยไม่แม้เนื้อทอง ชาตินี้ ไม่ขอใฝ่ปอง หากได้น้องมาครองคู่นอน
เดี๋ยวจะไปชมการล้างไข่กันเลย นี่ก็ มีคอกวัวด้วยนะ
สั่งกันได้ ใครสั่งติดต่อกันได้นะใครเยอะตอนนี้
นี
ใครเป็ดอ่อกมาเกือบ300ตัว
เป็ด 300ตัวนะทุกคนแบบ
ใคร 300 ตัวนะเป็ดเจ้าหนึ่งก็ได้
เยอะมาก
กับ200กำลังไฟดี นี่เดี๋ยวเช้าหนึ่งนี่ เจ้าหนึ่งก็ นานแต่ว่ากินก็ได้หนึ่งออกแล้ววันหนึ่งเป็นรอบกินนี่ แต่วันหนึ่งก็เกือบ200โลไปนะ ใครมาสั่งกันได้ใกล้ไฟทำ นานของหวาน ต้องหยิบต้องยอดไข่สดๆมันมากเลยไข่แดงล้วนๆนะคะ
เยอะมากแล้วทุกคนดูดิเต็มถัง
ไข่มากเนี่ยกำลังทำล่างการล่างแล้ว
ไป
ล่างลงก็
เดี๋ยวไปล้างกันเลย
ลงได้ติดในนู้นด้วยจะเป็นแฟนก็ลูกนู้นทำใส่ถุงไว้เลย มัน
เดี๋ยวเราจะไปพาไปดูด้านในนะทุกคน
ทำ ด้านในอย่างนี้ทำใส่ถุงไว้เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวในร้านนะ
แบบเยอะมาก เราจะไปชมกันเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาไปส่งนะทุกคน นี
นี่ลูกใหญ่นะคะนะลูกใหญ่ลูก50แต่ลูกนี้กันเนี่ยทีนี้เป็นล้านนี่10ลูก50
่
ต่อให้สาบานสารได้
แต่ลูก ก็มี นี่กันนะ นี่กำลังน้ำ
เชื่อไหมรักเธอเท่าฟ้า
เติมได้นี่นะได้
เอาอินพรหม
ทางติดตามสั่งกันได้นะคะนะ
เทวะเทวา
มาตอนนี้ใครมา
ศักดิ์สิทธิ์ทั่วฟ้า
เป็ดลูกตาลของเกษตร
มาเป็นพยา
อันนี้คือเป็ดของเกษตรนะทุกคน
น
ตัวค่ะ
หนุ่มนา
ไข่เกิดทุกตัวแต่ไข่ทุกตัวไข่ทุกตัวนะทุกคน
คนนี้รักจริง ใจยิ่งได้
เยอะ
โปรดสงสาร
ตอนนี้ก็
อย่าให้รักทรมาน ต้มตาลอยู่เพียงข้างเดียว
ใหญ่นะทุกคนร้อย
เธอจะอยู่คอยใคร
ดีนะคะลูกใหญ่มากค่ะ
หัวใจรัก สุดสวงเตียว รักแต่เธอผู้เดียว ไม่แลเลี้ยวยิ่งใดไม่ ปอง
นะลูกใหญ่ด้วยเดี๋ยวก็ลูกหนึ่ง
จะมียิ่งอื่นหมื่นแส
เนี่ยไปขายแต่ว่าไล่แปลงด้วยนะ
น สวยไม่แม้เนื้อทองชาตินี้
ไม่ใครถ้าว่า
ไม่ขอ
เดี๋ยวว่าใคร
ไฟปอง
ถ้าใครเดี๋ยวว่า
หากได้น้อง
กิน
มาครองคู่นอ
ดู รีวิวไข่ลูกใหญ่กันดูดิ
นี่ลูก
ใหญ่จังใหญ่จัด
นี่ นี่
เนี่ยท้ายลงเลย
นี่ นี่ ลูกใหญ่150ตั้งเก็บก็ตั้งเรียบร้อยวันละ200ว่าฟอง เป็ด300ตัว
นี่แล้วคนต่อไปแม่เท่าเราก็จะล้างไข่เพื่อให้มันสะอาดนะทุกคนเพื่อพาไปขาย
ขายลาวค่ะ ขายลูก5 บาท อันนี้ก็ไม่ถึงค่ะ
เธอจะอยู่คอยใคร หัวใจฉันเฝ้า
แจ้ง
ตามมา
ไข่แบบ
เฝ้า
หลังใจนะคะ
แต่รักการดา
ล้างไข่ไทย
ปรารถนา
ไข่ลูกไม่ช่วยมา
เธอมาแนบกา
ไข่แดงกับไข่
ย
ไข่แดง
ต่ แข
โอ้โหทุกคนดูดิ
น ยังเฝ้าคอยนาง แถมว่างที่ห้องหัวใจ แล้วเธอจะอยู่คอยใคร บอกได้ไหม ให้ฉันรู้ที ฉันยังเฝ้าคอยเธอ
ไปเดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการล้างไข่นะ
รักเธอเชื่อไหม
แบบว่า
คน
เขาล้างกันยังไงไข่เป็ด
ดี
ไปชมกันเลัย
ร ก จนสุดชีว
สะอาด
ี รักอย่างนี้
ถ้าไม่ล้างก็ได้
มานานแส
ใช้เดี๋ยวไว้ใช้ได้
นนา น ฉันยังเฝ้าคอย
ไว้
ความหวัง
กินเองข้าวเปลือกหวาน
ดังหัวใจต้องการ
ลำรับไม่มี
หากเธอจะคิดสงสาร ขอประทานรักดังเจตนา
เป็ดนั้น ล้างสะอาดล้างสะอาดไปแล้วนี่ นำไข่แตก
ต่อให้สาบานปานใด
ติดต่อกันเลยที่บัญชีนี่
เชื่อไหมรักเธอ
เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้นะ
ปิ้ง
เท่าฟ้า
บัญชีขึ้นมาเลย
เอาอินพรหมเทวาเทวา
ไปเข้าบ้านจัดการ
ศักดิ์สิทธิ์ทั่วฟ้า
ปูนได้นะคะ
มาเป็นพยาน หนุ่มนา คนนี้รักจริง
ยิ้วเป็ดยาง
ใจยิ่งได้โปรดสงสาร อย่าให้รักทรมาน
แต่แบงค์ลูกใหญ่แบงค์ 103นะคะ
ต้มตาลอยู่เพียงข้
แบงค์ 103 10 บาท
ลูกเล็กค่ะ
างเดียว
ลูกเล็ก 103ลูกใหญ่105นี่103 104 105นะคะ
เธอจะอยู่คอ ยใคร
ไปมาติดอยู่บ้านเส้นเรื่อง
หัวใจ รักสุดสวงเตียว ร
เส้นัได้นะคะ
ก แต่เธอผู้เดียว
ก็ยังมีเส้นได้
ไม่แลเลี้ยวยิ่งใดไม่
เส้นได้ เปลือกมันได้
ปอง จะมียิ่งอื่นหมื่นแส
ไปไหนจัดการดู
น สวยไม่แม้เน
ไปโลื่
อทอง
กาบาท
ชาตินี้ไม่ขอใฝ่ปอง
ลูกกาบาท
หากได้น้อง
ลงไม่เจอทำไรวางคนเก๋ๆ
มาครองคู่
มันเหนื่อยมากนะทุกคนแบบดูดิไข่
นอ น
เนี่ยนี่ไก่งัดไก่ลูกเล็กมาก นี่งัดไก่ แต่ไก่ นี่ไก่เป็ดเกรียมลูกง่ายๆไก่เด็กก็ไม่เป็ดเกรียม เจ้านี่เล็กมากไก่เจ้านี้ไข่
ต่อให้สาบานสารได้
เป็นของบำรุงอก
เชื่อไหม รักเธอเท่าฟ้า เอาอินพรหมเทวาเทวา
นี่ บำรุง
ศักดิ์สิทธิ์ทั่วฟ้า
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวจะ
มาเป็นพยา
ตัดไปให้ดู
แนะนำให้มา
น หนุ่มนา
วิธีเลี้ยง
คนนี้รักจริง
แนะนำไก่มันได้ออกมากมาก
ใจยิ่งได้
ใช่ทุกคน
โปรดสงสา
ไปแบบทำเล็บให้ดูแบบเร็วๆนะ
ร อย่าให้ รักทรมาน
นี่เราก็กำลังเอาไข่ขึ้นจากตะกร้า
สมตาลอยู่เพียงข้างเดียว
เอาขึ้นจากน้ำมาใส่ตะกร้าเพื่อ
เธอจะอยู่คอยใคร
ให้มันแห้ง
หัวใจรักสุดสวงเตียว รักแต่เธอผู้เดียว ไม่แลเลี้ยวยิ่งใดไม่ ปอง
คนดูดีเยอะมาก
จะมีหญิงอื่นหมื่นแสน สวยไม่แม้เนื้อทอง
คนนี้ถังแรกก็เสร็จไปแล้วนะเยอะมากเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเอาถังต่อไปเดี๋ยว
ชาตินี้ ไม่ขอ ไฟปอง
ตอนนี้แม่เฒ่าของเราก็ล้างไข่เสร็จแล้วนะจากนั้นก็เอา
หากได้น้อง มาครองคู่น้อ
มา ตากให้มัน เดี๋ยวเราแห้งนะทุกคนเอามาตากแดดให้ไข่มันแห้งคนแบบพอล้างเสร็จแล้วก็เอามาตากแดดเพื่อให้ไข่มันแห้ง นี่ก็เริ่มแห้งแล้วนะอันนั้นก็ยังเปียกอยู่เพื่อที่ อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วดูดิแบบ เหมือนไข่ในตลาดเลยอ่ะ ดูที่เขาส่งของขายกันนะ นี่ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารเป็ดไปกันเลยเดี๋ยวเราตากเสร็จแล้วเราก็จะไปให้อาหารเป็ดตอนเช้ากันนะทุกคน เราจะพาไปชมกันเลยนี่ก็คือกระสอบที่ให้
เธอจะอยู่คอยใคร
อาหารเป็ดนะทุกคน นี่ก็คือกระสอบที่ให้อาหารเป็ด
หัวใจ
นี่คืออาหารที่แม่เฒ่าจะเอาไปให้เป็ดนะทุกคน
ฉันเฝ้า ถามหา เฝ้า แต่รักการดา ปรารถนา เธอมาแนบกา
ทุกคนตอนนี้เราก็มาให้อาหารเป็ดนะ
ย สองแขน ยังเฝ้าคอยนาง แถมว่างสี่ห้องหัวใจ
เดี๋ยวจะพาไปชม
แล้วเธอจะอยู่คอยใคร
เนี่ย เราก็จะมาให้อาหารเป็ดนะทุกคนเนี่ยใส่ทีละ
บอกได้ไหม ให้ฉันรู
อันทีละอันเพื่อให้เป็ดกินตอนเช้านะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะให้อีกทีหนึ่ง
้ ฉันยังเฝ้าคอยเธอ รักเธอเชื่อไหมคน
อ่ะ
ดี รักจนสุดชีวี รักอย่างนี้ มานานแสนนานฉันยังเฝ้าคอยความหวัง ดังหัวใจต้อง
เป็ดก็จะกินอาหารนะ
การหากเธอจะคิดสงสารขอประทานรักดังเจตนา ต่อให้ตาบานปานใด เชื่อไหมรักเธอเท่าฟ้า เอาอินพรหมเทวาเทวา
ตอนนี้เป็ดก็กำลังกินอาหารนะ
ตักติดทั่วฟ้า
คือไม่เท่าเอามาหา
มาเป็นพยา
เอาอาหารมาให้ช่วงเช้า
นหนุ่มนา
แล้วก็ช่วงเย็นนะทุกคน
คนนี้รักจริง
เป็ดมันจะกินเช้าเย็นแล้วก็
ใจยิ่งได้
มันจะไข่แบบ
โปรดสงสาร
ก็เป็ดก็มันกินอาหารนะ
อย่าให้
นี่ก็บรรยากาศอยู่เป็นน้ำกับกาบนะทุกคนกาบกาบกาบ
รักท รมาน ต้มตาลอยู่เพียงข้างเดียว
เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลาก็จ้อง
เธอจะอยู่คอยใคร หัวใจรักสุดทรวงเสียว
ปลา
รักแต่เธอผู้เดียว ไม่แลเหลียวหญิงใดไม่
สำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ
ฮะ เดี๋ยวนะ
บ๊ายบาย
สำหรับปีนี้ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะ
บ๊ายบาย เย้
บ๊ายบาย